ครับพรรคเพื่อไทยวันนี้ความเคลื่อนไหวที่สำคัญคืออะไรเมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือ การที่ มีการขยับนะครับของคุณอดิศรเพียงเกตว่าขออย่าให้สภาล่มนะครับขอให้ฝ่ายค้านคือก้าวไกลและประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับอย่าทำสภาล่มนะครับ อย่าขยันนับองค์ประชุมนะครับอย่าเล่นงานพรรครัฐบาลเยอะนะครับเมื่อวานนี้เป็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งเพื่อไทยซึ่งก็เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันวันนี้นะครับความเคลื่อนไหวสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือ ความเคลื่อนไหวของ คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับขอโทษนะครับ สะกดรอเรือผิดนะครับคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยในอดีตนะครับแต่ว่าบังเอิญท่านก็โดนลงโทษนะครับด้วยเรื่องคดีการเมืองต่างๆนานาก็ เพิ่งจะออกมานะครับแล้วก็ได้อิสรภาพแต่ว่าในการทำงานให้พรรคนี่ก็แข็งแกร่งนะครับเดินหน้าทำงานให้พรรคต่อไปวันนี้เนี่ยคุณพร้อมพงษ์นะครับก็เดินทางไปนะครับที่กกต.นะครับคุณพร้อมพงษ์ตอนนี้เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีตำแหน่งอะไรในพรรคผมจำไม่ได้ต้องขอโทษคุณพร้อมพงษ์ด้วยแล้วกันเพราะว่าแบรนด์คุณพร้อมพงษ์เนี่ยนะครับชัดเจนอยู่แล้วแล้วเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งในตัวเองดังนั้น ต้องขอโทษด้วยที่จำตำแหน่งล่าสุดคุณพร้อมพงษ์ไม่ได้แต่ก็ เป็นคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้คุณพร้อมพงษ์ตำแหน่งในการเคลื่อนไหวในเรื่องต่างๆเนี่ยเป็น ตำแหน่งผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับคุณพร้อมพงษ์วันนี้เนี่ยไปยื่นหนังสือต่อประธานกกต.นะครับไปยื่นหนังสือต่อประธานกกต.เรื่องอะไรนะครับคุณพร้อมพงษ์ไปยื่นหนังสือต่อประธานกกต.ให้มีการตรวจสอบคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเป็นอดีตกกต.นะครับซึ่งคุณพร้อมพงษ์บอกว่า คุณสมชัยเนี่ยเคยถูกคสช.ฟังนะครับยุคนี้เรามาถึงจุดที่นอกเหนือจากพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นพวกพลเอกประยุทธ์แล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยใช้คำสั่งคสช.เป็นเครื่องมือในการเล่นงานคนแล้วนะครับคุณพร้อมพงษ์ ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยไปยื่นกกต.ให้ตรวจสอบสมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเป็นอดีตกกต.โดยอ้างว่าคุณสมชัยเนี่ยเคยโดนคำสั่งคสช. 20 มีนาคม 2561 ให้พ้นจากตำแหน่งกกต.ดังนั้นเมื่อคุณสมชัยถูกสั่งให้พ้นกกต.โดยคำสั่งคสช.ทำให้คุณสมชัยมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะเป็นกกต.แต่ไปลงสมัครเลขากกต.โดยไม่ยอมลาออกนะครับคุณพร้อมพงษ์บอกว่าคำสั่งคสช.เนี่ยเคยวินิจฉัยไว้แล้วว่าสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยมีความผิดแต่ว่าเมื่อมีความผิดนะครับคุณสมชัยพ้นจากตำแหน่งในปี 61 ปี 62 ไปสังกัดประชาธิปัตย์ลงสสก็สอบตกปี 66 มาสังกัดเสรีรวมไทยก็ไม่ได้เข้าสภาดังนั้นคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์บอกว่าขอให้ตรวจสอบว่าคนที่พ้นจากตำแหน่งตามคำสั่งคสช.เนี่ยนะครับ คำสั่งคสช.มันเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติดังนั้นคุณสมชัยไม่มีคุณสมบัติสมัครสสเลย คือคุณสมชัยตอนนี้เขาไม่ได้เข้าสภาอยู่แล้วนะครับเขาสอบตกแต่คุณพร้อมพงษ์จากพรรคเพื่อไทยบอกว่าคุณสมชัยเนี่ยเคยเดินคำสั่งคสช.เอาออกจากตำแหน่งกกต.นะเพราะฉะนั้นคนแบบสมชัยศรีสุทธิยากรไม่มีคุณสมบัติสมัครสสเลยดังนั้นเมื่อคุณสมชัยรู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติสส คุณสมชัยจะตายน้ำตื้นเข้าข่ายหมองูตายเพราะงูเพราะคุณสมชัยผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 8 ซึ่งบัญญัติไว้ว่าห้ามบุคคลที่ถูกพ้นจากราชการลงสมัครรับเลือกตั้งพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 42 ก็ห้ามบุคคลที่ถูกออกจากราชการหรือหน่วยงานของรัฐลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับคุณสมชัย ถ้าชนะเลือกตั้งโดนร้องแน่แต่ถึงคราวนี้ไม่ชนะก็จะร้องด้วยนะครับต้องตรวจสอบและคุณสมชัยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์บอกว่าคุณสมชัย ต้องจบที่คุก คุณสมชัยถ้าผิดจริงต้องจบที่คุกผิด151คุก10ปีตัดสิทธิ์20ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทวันนี้ยังไม่กล่าวหาแต่ขอให้กกต.ตรวจสอบก่อนนี่นะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยใช้คำสั่งคสช.ยื่นให้กกต.ตรวจสอบสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับบอกว่าเคยถูกสั่งพ้นจากตำแหน่งกกต.โดยคำสั่งคสช.ดังนั้นไม่มีสิทธิ์ลงสมัครสสตั้งแต่ยุค 62 ประชาธิปัตย์ และปี 66 ก็ไม่มีสิทธิ์ลงสสในนามเสรีรวมไทยถ้าผิดจริงคุก10ปีตัดสิทธิ์ทางการเมือง20ปีปรับสูงสุดถึง 200,000 บาทนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งนอกเหนือจากการไปร้องกกต.แล้วเนี่ยนะครับคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์ต่อด้วยว่าเดี๋ยวจะไปยื่น นะครับร้องทุกข์กล่าวโทษต่อตำรวจทุ่งสองห้องด้วยเพราะเรื่องนี้เป็นความผิดทางอาญาจะขอให้ตำรวจตรวจสอบคุณสมชัยนะครับในความผิดอาญาด้วยว่ามีความผิดหรือไม่นะครับแล้วในอนาคต นะครับ คุณสมชัยจะได้ไม่ไปลงสมัครสสหรือพรรคการเมืองหรือองค์กรอิสระต่างๆอีกแล้วก็บอกต่อไปว่าถ้าคุณสมชัยอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่สามารถพูดได้เพราะคุณสมชัยเป็นกกต.มาก่อนดังนั้นคุณนพพร้อมพงศ์ก็บอกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นกกต.ทำผิดเองก็ขอช่วยตรวจสอบคุณสมชัยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยแหละครับท่าทีความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรรคเพื่อไทยนะครับมีการใช้คำสั่งคสช.ไปยื่นร้องเรียนกกต.ว่าคุณสมชัยผิดนะครับแล้วก็อาจจะติดคุกนะครับรวมทั้งถูกตัดสิทธิทางการเมืองแล้วก็จะไปแจ้งความ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับนี่คือ เรื่องของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นนักข่าวก็ถามคุณพร้อมพงษ์นะครับว่าเอ๊ะคุณพร้อมพงษ์ นะครับคุณมาร้องเขาแบบนี้เนี่ยเพราะคุณสมชัยเขามาวิจารณ์ พลเอกขอโทษผมจะเผลอพูดพลเอกประยุทธ์ลืมไปว่านายกวันนี้ชื่อเศรษฐา นะครับคนก็ถามตำรวจนักข่าวก็ถามว่าคุณพร้อมพงษ์คุณมาร้องสมชัยเนี่ยเพราะว่าโกรธที่เขาร้องเรียนคุณเศรษฐาเขาวิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐาเรื่องเครื่องบินหรือเปล่าเรื่องลูกเขาหรือเปล่าหรือว่าโกรธที่คุณสมชัยวิจารณ์พิชิตชื่นบานหรือเปล่านะครับคุณพร้อมพงษ์บอกไม่ใช่นะไม่ได้มาร้องเรียนเพราะโกรธไม่ได้ร้องเรียนเพราะกลั่นแกล้งไม่ได้มาร้องเรียนเพื่อปล้องปรามคุณสมชัยแต่เพราะว่าคุณสมชัยเนี่ยไปตรวจสอบมีหน้าที่ตรวจสอบคนอื่นมาตรวจสอบคนอื่นมาเยอะดังนั้นเมื่อคุณสมชัยตรวจสอบคนอื่นมาเยอะคุณสมชัยก็ต้องยอมรับการตรวจสอบได้ถ้าคุณสมชัยจะบอกว่าคนอื่นไม่ซื่อสัตย์ถ้าคุณสมชัยจะบอกคนอื่นไม่สุจริตถ้าคุณสมชัยจะบอกว่าคนอื่นไม่ยุติธรรมคุณสมชัยก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยดังนั้นคุณสมชัยไม่ควรจะเป็นคนที่มีมลทินมัวหมองใครๆก็ตรวจสอบคุณสมชัยได้ นะครับก็ คุณพร้อมพงษ์ก็บอกว่าตัวเองเคย เป็นผู้แทนราษฎรมีความรู้เรื่องกฎหมายพอสมควรส่วนคุณสมชัยเคยเป็นแค่กกต.สอนรัฐศาสตร์ ไม่ได้จบกฎหมายหากจบกฎหมายก็จะต้องมีที่ปรึกษากฎหมายดีๆจะได้รู้ว่าทำไม่ได้แถมทำต่อเนื่องย้ำว่าคราวนี้ พร้อมพงษ์นพฤทธิ์จากเพื่อไทยไม่ได้ตรวจสอบคุณสมชัยเพื่อปิดปากไม่มีตรวจสอบเพราะว่ามีความกังขานะครับเพราะสังคมไม่ควรจะมี2มาตรฐานนะครับปัญหา2มาตรฐานมันควรจะต้องไม่เกิดไม่เหมือนคุณสมชัยพ้นกกต.ก็ไปอยู่กับประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งพอลงเลือกตั้งก็ไปแล้วแพ้เลือกตั้งกับประชาธิปัตย์ก็ย้ายไปอยู่เสรีรวมไทยคุณพร้อมพงษ์ก็บอกต่อว่า ตัวเองหมายถึงคุณพร้อมพงษ์เนี่ยไม่มีลักษณะเหมือนคนเร่ร่อนเป็นคนมีอุดมการณ์เป็น FC เพื่อไทยเป็น FC ฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีตำแหน่งแต่มาสร้างตำนานเป็นตำนานที่จะมาตรวจสอบคนที่มีพฤติกรรมวาระซ่อนเร้นจุดยืนสมชัยไม่นิ่งผมจึงต้องมาตรวจสอบคุณนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทย ในวันนี้นะครับที่ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ คนที่ตรวจสอบพรรคเพื่อไทยนะครับว่าถ้าคุณมีมลทินมัวหมองคุณอย่าเพิ่งมาตรวจสอบ คุณไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับก็แต่ย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นการ ดำเนินคดีเพื่อปิดปากใครแต่อย่างใดนะครับไม่มีนะครับขออนุญาตกินกาแฟนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้รับท่านผู้ชมฟังไปนะครับว่า เรื่องของคุณช่อเรื่องของ พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็ มีหลายเรื่องนะครับที่ กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ